สัญญาณบวกตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ ETH จ่ออนุมัติ Spot ETF หลังประธานกลตสหรัฐ คนใหม่ส่งสัญญาณชัดเจนมาก ๆ กดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง ด้วยนะคะ เริ่มกันที่เรื่องใหญ่เลยค่ะ ท่าทีใหม่ของกลตสหรัฐ ต่อ Ethereum นะคะ ล่าสุด Paul Atkins ประธานคนปัจจุบัน เขาให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น บี ซี บอกว่า เออทางกลตเนี่ยเคยสื่อสารหลายครั้งแล้วนะ ว่า ETH ไม่ใช่หลักทรัพย์ หรือ Security
ครับ จุดนี้คือสำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนจากยุคก่อนที่ Gary Gensler จะค่อนข้างคลุมเครือ ไม่ค่อยตอบตรงๆ นะครับ
ใช่ค่ะ
พอกลตชุดนี้มอง Ethereum เป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ แล้วก็ดูจะเปิดกว้างทางกฎเกณฑ์มากขึ้น ก็เหมือนเป็นการส่งเสริมนวัตกรรมระยะยาวนะครับ การบอกว่าไม่ใช่หลักทรัพย์เนี่ย กฎเกณฑ์กำกับดูแลก็จะคนละแบบกับหุ้นเลย เปิดทางสะดวกขึ้นเยอะครับ
ความชัดเจนตรงนี้มันส่งผลโดยตรงเลยใช่ไหมคะ กับเรื่องการอนุมัติ Ethereum Spot ETF หมายถึงกองทุนที่ถือ Ethereum จริง ๆ ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์นั่นนะคะ
ใช่เลยครับ
แล้วที่น่าสนใจคือมีความเป็นไปได้ที่จะรวมเอา staking เข้าไปด้วย อันนี้จะส่งผลต่อตลาดยังไงบ้างคะ
ครับ การอนุมัติ Spot ETF โดยเฉพาะแบบที่รวม Staking ได้ด้วยเนี่ย โอ้โห ผมว่าเป็นเหมือนแม่เหล็กเลยนะครับ ที่จะดึงดูดเงินทุนจากสถาบันก้อนใหญ่ ๆ เข้ามาได้อีกเยอะเลย มันจะเพิ่มความต้องการ ETH แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลโดยรวมด้วยครับ คือการยอมรับเชิงโครงสร้างแบบนี้มันสำคัญกว่าแค่เรื่องราคาที่อาจจะขึ้นไปนะครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ขณะที่เรื่องกฎเกณฑ์ดูมีทิศทางที่ดีขึ้น อีกด้านหนึ่งก็มีประเด็นร้อนเรื่อง stable coin นะคะ เมื่อ Tether เขาไประงับ ยู เอส ดี ที ที่ถูกขโมยไป มูลค่าก็ราวๆเกือบ แปดหมื่นหกพัน ดอลลาร์
ครับ ทาง ซี อี โอ ของ Tether ก็ออกมายืนยันนะครับว่าดำเนินการจริง แต่ทีนี้ก็มีเสียงวิจารณ์ตามมาในชุมชนคริปโตบางส่วน เขาก็ตั้งคำถามเรื่องหลักการ decentralization ว่า เอ๊ะทำไมบริษัทยังเข้ามาแทรกแซงได้อยู่
เอส ซี ที ได้ แต่ในมุมผู้ใช้งานล่ะคะ มันกระทบความเชื่อมั่นต่อแนวคิดกระจายอำนาจที่หลายคนคาดหวังจากคริปโตหรือเปล่า
อันนี้คือความจริงอย่างหนึ่งของ stablecoin แบบ ยู เอส ดี ที นะครับ คือถึงแม้จะทำงานบนเครือข่ายที่กระจายอำนาจอย่าง Tron Solana หรือ Ethereum ก็ตาม แต่ตัวบริษัทผู้ออกเนี่ยเขายังมีอำนาจควบคุมแบบรวมศูนย์อยู่ เขาสามารถระงับธุรกรรมได้ ถ้ามีเรื่องคดีความมีหมายศาลมา
อ๋อค่ะ
ซึ่งมันจะต่างจากพวก Bitcoin หรือ Dogecoin นะครับ พวกนั้นคือ decentralized จริง ๆ ไม่มีโปรโตคอลให้ย้อนกลับธุรกรรมได้เลย คือโอนผิดหรือโดนแฮ็กไปก็คือไปเลย กู้คืนไม่ได้ครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้มาดูฝั่งนักลงทุนรายใหญ่กันบ้าง MicroStrategy ของ Michael Saylor นี่ก็ยังเดินหน้าซื้อ Bitcoin เพิ่มอีกแล้ว ล่าสุดนี่ หก พันสองร้อยยี่สิบ BTC เลยนะคะทำให้ตอนนี้ถือรวมเกือบ หกหมื่นแปดพัน BTC แล้ว คิดเป็นเกือบ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ของ Bitcoin ทั้งหมดเลย
ครับ การซื้อต่อเนื่องของ MicroStrategy เนี่ย ก็เป็นการแสดงความเชื่อมั่นที่ชัดเจนมาก ๆ ครับ แต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่ากลยุทธ์ของ Michael Saylor เนี่ย คือการใช้หนี้เข้ามาซื้อสินทรัพย์ที่ผันผวนสูง ซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีความเสี่ยงที่นักลงทุนเขาก็จับตาดูกันอยู่เหมือนกัน
นอกจาก MicroStrategy แล้วก็ยังมีข่าว Trump Media ด้วยนะคะ ที่บอกว่าสะสม Bitcoin กับหลักทรัพย์ที่เกี่ยวข้องมูลค่าแตะ สองพัน ล้านดอลลาร์แล้ว แล้วก็มีแผนจะซื้อเพิ่มอีก
ครับผม
รวมถึง บิตเก้า ที่เป็นผู้ให้บริการดูแลสินทรัพย์ดิจิทัล ก็กำลังจะ ไอ พี โอ ด้วย แสดงว่าความสนใจระดับสถาบันนี่ไม่ได้มีแค่เจ้าเดียวนะคะ แต่กำลังขยายวงกว้างขึ้นเรื่อย
ใช่ครับ กระแสสถาบันมาแรงจริง ๆ ทีนี้มาดูสภาพตลาดโดยรวมกันบ้างนะครับ ตอนนี้สัญญาณ altcoin rally นี่เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนสภาพคล่องมันเริ่มหมุนเวียนจาก Bitcoin ที่ราคาอาจจะนิ่ง ๆ หน่อย ไปเข้าพวก altcoins อื่น ๆ มากขึ้น
ใช่เลยค่ะ เห็นได้ชัดอย่างพวก altcoins หลักๆ ไม่ว่าจะเป็น Ethereum XRP หรือโดยเฉพาะ Solana ที่กลับมายืนเหนือ สองร้อย ดอลลาร์ได้นี่ถือว่าแข็งแกร่งมาก
ครับผม แรงขับเคลื่อนสำคัญจริง ๆ ก็ยังคงเป็นเรื่องสภาพคล่องทั่วโลก หรือ global liquidity นะครับ ซึ่งก็คือปริมาณเงินทุนในระบบเศรษฐกิจโลก ที่มันพร้อมจะไหลเข้าสินทรัพย์ต่างๆ รวมถึงสินทรัพย์ดิจิทัลของเราด้วย โมเดลหลาย ๆ ตัวก็ยังชี้ว่าตลาดมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปต่อได้อีกนะครับ
แต่ก็เหมือนจะมีคนประเมินเหมือนกันนะคะว่า อาจจะเห็นการปรับฐานบ้างช่วงปลายสิงหาถึงต้นกันยานี้
ครับ การปรับฐานก็ถือเป็นเรื่องปกตินะครับ ในวัฏจักรตลาดขาขึ้น มันเหมือนเป็นการสร้างฐานราคาสะสมกำลังก่อนจะไปต่อ สิ่งสำคัญคือต้องมองภาพรวมระยะยาวนะครับ คาดว่าหลังปรับฐานเสร็จ ตลาดก็น่าจะมีโอกาสฟื้นตัวได้อีกครั้ง ช่วงปลายกันยาถึงตุลาคมครับ
ค่ะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ขอให้ทุกสเต็ปของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ ติดตาม Coin วันโอวัน สำหรับประเด็นสำคัญรอบด้านในโลกสินทรัพย์ดิจิทัลกันได้ที่นี่ค่ะ